สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟโจ Vintage นะฮะเป็นร้านกาแฟอยู่ใน เป็นร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆ กับกระทรวงสาธารณสุข เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง เอาชีสเค้กก็ได้ครับ
บราวนี่ชีสเค้กนะ
ใช่ครับ แล้วก็กาแฟ มีกาแฟอะไรแนะนำไหมครับ
เป็นโจ signature ค่ะ จะคล้ายๆเอสเปรสโซ่เย็นแต่จะเข้มข้นมากกว่า
เอาก็ได้ครับ ไม่หวาน
ไม่หวานเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะออเดอร์ที่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรียกออเดอร์นะคะ